นี่ครับ ม้ามหมักโสภา โอเคเดี๋ยวผมจะ บอกวิธีเกี่ยวให้เบิ่งครับผม ใน เปิดมาก็จะเป็น สีเลยครับ เหม็นครับเรื่องเหม็นแต่ว่าบ่ติดมือครับผม เบ็ดให้นะสิเด ครับ หยิบมาเลยครับผม หยิบมาแล้วก็เกี่ยวเลย ครับเกี่ยวง่ายๆครับผม หล่อนยากครับหลุดยาก อยู่ได้โดนครับ ก็ลงแม่น้ำใส่เบ็ดดวงใหญ่ครับ พันม้วนๆเข้าไปเลยครับให้เป็นก้อนเลย โอเค นี่ครับ ลงเบ็ดเสร็จแล้วก็ลงแป้ง อีกคัน พันเลยครับผม ล้างออกได้ทันทีครับกินมาติดมือแน่นอนครับผม อุ้ยเอาแล้วครับ รวดเร็วทันใจครับ มาแล้วครับผม สวัสดีจ้า <laughs> กินไว้ครับกินไว้ มาแล้วครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ นี่ครับม้ามหมักโสภา นี่ครับ ใส่งามครับใส่งาม วางไว้ได้ปะ กะนี่ครับ เหยื่อที่ ยังเหลือก็ใส่ได้ต่อครับผม ถ้าเกิดยังก้อนใหญ่อยู่เขาก็ จุ่มน้ำเลยครับ จุ่มน้ำ ตกได้ต่อครับ หนึ่งกระปุก100 บาทครับผมใส่ได้นานแน่นอนครับคุ้มแน่นอนครับ กินโชว์เลยครับผมกินยังไว <laughs> โอเค ตุ๋ม ปองแปงท่านที่ว่างดีเลย ครับ วางเดี๋ยวห้องก็ปิดฝาไป โอเค ทีนี้ ปองแปงเป็นไงวะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ ไฟปิดไฟครับ เอาอีกแล้วครับเอา อีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ รวดเร็ว <laughs> หย่อนลงสับเลยครับ เสียบเพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง ก็วางเลย วางเลยครับ ของเปียงจังไหน ท่านที่ เบิ่งดูจะเป็นยังไงเบิ่งกินหรอวะ โอ้ วัด <laughs> นักกอกปลากินกับวัด
เอาอย่าปิดไฟนะ
ปิดเลย
ปิดไฟนะ
มาแล้วครับผม ของ โอ้ โอ้ โลบวกครับตัวนี้
โอเค
เออสวย
ระวังดินขาดเลย
โอ้กินคามือแล้ว มาอีกแล้วครับของครับ คามือเลย คามือเลย คามือเลยครับ ตัวนี้กินมินไว้ เดี๋ยว จับคันเบ็ดพอดีมันดึงวืดเลยว่ะ มาคู่ครับมาคู่ นี่มาแล้วครับ โอเคครับผม โอเคครับก็ฝากกดติดตามครับอีสานหากิน บายเอลายไก่ต่อครับแล้วก็ เหยื่อ ม้ามหมัก โสภา เหยื่อม้ามหมักโสภาครับเหยื่อตกปลากดก็ฝาก เป็นกำลังใจฝากกดติดตามครับ ก็คลิปนี้ก็ ลาเพียงแค่นี้ครับผมกับนักกกระดิ่งสั้นก็ ลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กดติดตามกดแชร์ กดยังกดถึกใจ
กดกระดิ่ง
<laughs> กดกระดิ่ง โอเคครับผม